สวัสดีค่ะชาวราศีเมษหรือว่าใครที่มีดาวศุกร์ดาวจันทร์หรือว่าลัคนาอยู่ในราศีเมษก็สามารถดูคลิปนี้ควบคู่กันได้เลยนะคะ คลิปนี้จะเป็นการอ่านดวงความรักของพวกคุณประจำเดือนมกราคม 2569 นะ เปิดไพ่มาแล้วทั้งในฝั่งของคุณแล้วก็ฝั่งของเขาเรื่องราวสับฝั่งกันได้เป็นการอ่านทั่วไปนะคะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษในช่วงที่ผ่านมาเหมือนคนที่ยังไม่สามารถปล่อยวางอะไรได้หรือเปล่าเอ่ย ความสัมพันธ์อาจจะมีความยับเยินย่ำแย่หรือไม่ได้ดั่งใจ หรือเราอาจจะรู้สึกค่อนข้างยากลำบากแต่ว่าก็เป็นความสัมพันธ์ที่เราไม่สามารถจะปล่อยได้เนาะบางท่านปล่อยไม่ได้อาจจะเพราะว่ายังรักนะคะ หรือบางท่านอาจจะปล่อยไม่ได้เพราะว่ายังโกรธยังแค้นหรือว่ายังรู้สึกเข็ดอยู่ก็เป็นไปได้เหมือนกัน บางท่านอาจจะมีตัวเลือกทางเลือกเข้ามา แต่ว่าเราก็อาจจะยังยึดติดอะไรบางอย่างเนาะเลยทำให้การเริ่มต้นใหม่ของเราไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่นะคะ แต่ณปัจจุบันนี้ได้ไพ่พลังงานหลักเป็นไพ่ The Wheel of Fortune ว่ารู้สึกว่าหนึ่งคือสถานการณ์มันเริ่มเปลี่ยนแล้วละหรือไม่อาจจะเป็นตัวคุณเองที่รู้สึกว่ามันต้องมีการเปลี่ยนแปลงแล้ว เราจะมาอยู่แบบยึดติดแบบนั้นไม่ได้อีกแล้วนะคะ คือบางท่านในช่วงที่ผ่านมาอาจจะยึดติดกับใครสักคนหนึ่งแล้วก็ไม่ยอมปล่อยวาง ไม่ว่าจะอยู่ในความสัมพันธ์หรือว่าไม่ได้อยู่ในความสัมพันธ์ก็แล้วแต่ แต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยว่ารู้สึกว่าคุณจะดูใจเย็นมากขึ้น คืออาจจะยังรอคอยยังมีความหวังอยู่นะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้อยู่ในจุดที่ยึดติดอะไรมากมายแบบในช่วงที่ผ่านมาแล้ว ใครที่ในตอนนี้ยังรู้สึกมันยังติดหนึบหนับอยู่ เดี๋ยวสักพักนึงคุณจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ ทีนี้พลังงานแวดล้อมของคุณมีไพ่2เหรียญกับไพ่คิงถือไม้เท้า ในช่วงนี้มีใครบางคนมาวนๆเวียนๆกับคุณหรือเปล่าเอ่ย เหมือนคนที่เฝ้าคอยสังเกตการคุณเนาะอาจจะเหมือนคนที่ไม่ได้เดินหน้าถอยหลังหรือว่าทำอะไร แต่ว่าเขาก็ยังไม่ได้ไปไหนเหมือนกันนะคะ และในช่วงนี้อาจจะมีพฤติกรรมที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเขาดูวนๆเวียนๆบางท่านอาจจะเป็นความสัมพันธ์แบบไปๆกลับๆเป็นความสัมพันธ์ที่มาๆไปๆหรือว่าเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงก็เป็นไปได้เหมือนกันเนาะทีนี้เดี๋ยวขอไพ่เพิ่มให้กับ Wheel of Fortune คุณหน่อยว่ามันคืออะไรนะคะ Hierophant น่าจะรู้สึกปลงหรือเปล่าเอ่ย บางท่านเหมือนพยายามใจเย็นน่ะ แล้วก็พยายามเดินทางสายกลางเนาะ ไม่คาดหวังเกินไป ไม่ยึดติดเกินไป อะไรที่จับต้องได้จริงก็โฟกัสแค่สิ่งนั้นดีกว่านะคะ ไม่ปล่อยใจให้เพ้อฝันล่องลอย อาจจะเป็นเพราะว่าในตอนนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวเองต้องการอะไรด้วยหรือเปล่าเอ่ย เป็นไพ่สี่ถ้วย หรืออาจจะทำทุกอย่างไปหมดแล้วก็ได้นะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วเขาต้องการอะไร ในตอนนี้ก็เลยเลือกที่จะแบบงั้นปล่อยมันเป็นไปเนาะ เดี๋ยวมันขอไพ่สองเหรียญหน่อยว่าเขาต้องการอะไรจากคุณนะคะ The Fool ค่ะ ก็ยังคาดเดาไม่ได้นะคะ ยังไม่รู้จุดหมายปลายทางที่ชัดเจนเหมือนกัน เหมือนทำอะไรตามใจตัวเองมากกว่านะคะ ในช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาของการนึกถึงเรื่องราวเก่าๆสิ่งเก่าๆเนาะ ความหลังครั้งเก่าที่เคยผ่านพ้นมา แล้วก็เลยทำให้อยากที่จะวนๆเวียนๆนะคะ ใครบางคนที่เคยหายไปในช่วงนี้อาจจะอยากโผล่กลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้ แต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้หายไปไหนเลยก็ได้นะในช่วงที่ผ่านมา แต่แค่ไปอยู่ในพื้นที่ของตัวเองเนาะ ในตอนนี้อาจจะลุกออกมาจากพื้นที่แล้วก็มาพยายามทำอะไรสักอย่าง เพราะว่าอาจจะถูกความรู้สึกในใจถูกปลุกขึ้นมาก็ได้นะคะ แต่ว่าก็ยังหาจุดหมายปลายทางที่ชัดเจนไม่ได้นะ Emperor ค่ะไพ่ประจำตัวของคุณเนาะคุณน่าจะมีบทบาทค่อนข้างหนักเหมือนกันนะคะสำหรับเขาในช่วงเวลานี้ ทีนี้อีกฝั่งหนึ่งของคุณเขาได้ไพ่พลังงานหลักเป็นไพ่สองถ้วย เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความรู้สึกดึงดูดนะคะ หรือว่าความรู้สึกที่เหมือนคุยแล้ว อยากจะคุยอยากจะคุยต่อไปเรื่อยๆ คือว่ารู้สึกว่าในตอนนี้เขาน่าจะรู้สึกเหมือนอยากคุยกับใครสักคนหนึ่งแล้วก็อยากหาใครสักคนหนึ่งที่เข้าอกเข้าใจนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่เท่าเทียมกัน มีการให้แล้วก็ได้รับกลับมา แต่ว่าไพ่ความรู้สึกในใจยังเป็นไพ่เจ็ดเหรียญอยู่เลยนะ ยังเป็นลักษณะความรู้สึกที่มันก็ยังไม่ค่อยได้ดั่งใจ สิ่งที่รอคอยยังไม่มานะคะ หรือไม่อาจจะ ยังไม่เป็นไปตามที่คาดหวังเอาไว้เนาะ เป็นการลงทุนที่รู้สึกว่ายังไม่ได้อะไรกลับมาเท่าไหร่นะคะ บางความสัมพันธ์อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ดูเหมือนจะพัฒนาเติบโตต่อไปได้ยาก เป็นความสัมพันธ์ที่ ไม่รู้ว่าทิศทางมันจะเป็นยังไงกันแน่ ในช่วงที่ผ่านมาอาจจะมีการตัดสินใจอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในฝั่งของเขาเนาะ แต่ทีนี้ณปัจจุบันนะคะรู้สึกว่าใครบางคนน่าจะรู้สึก เบื่อหน่ายกับบางสิ่งบางอย่างไม่แน่ใจว่าเป็นคุณไหม ถ้าในตอนนี้คุณเลือกที่จะเพิกเฉยกับเรื่องของเขา คือยังรู้สึกแหละ แต่ว่าก็ ไม่ได้พยายามอะไรมากมายขนาดนั้น บางทีไพ่ในฝั่งของเขาอาจจะเป็นคุณก็ได้ เพราะเป็นลักษณะของการที่ยังคาดหวังอยู่นะคะ แต่ว่าก็ปล่อยทุกอย่างให้มันล่องลอยอยู่แบบนั้น ยังไม่ได้พยายามทำอะไรให้จริงจัง ถ้าทำได้ก็ทำแต่ถ้าทำไม่ได้ก็เลือกที่จะปล่อยไปในช่วงนี้เนาะ ทีนี้กับความรู้สึกของเขาที่มีให้กับคุณเป็นไพ่ The Lovers นะคะว่ารู้สึกว่าเขายังรู้สึกมี passion มีแรงเสน่หากับคุณนะ แต่ทีนี้ถ้าบางท่านในช่วงที่ผ่านมาเป็นความสัมพันธ์ในอารมณ์ตัวเลือกทางเลือก คือว่ารู้สึกว่าเขาในตอนนี้ก็ยังมองในลักษณะนั้นอยู่นะคะ อาจจะยังไม่ได้จริงจังขนาดนั้น แต่ว่าถ้าถามว่ามีความรู้สึกในเชิงชู้สาวไหมก้าวข้ามเส้นมาแล้วไหมก็คือก้าวมาแล้วแหละ แต่ว่ามันอาจจะยังไม่ได้ดูแบบพุ่งทะยานมาที่คุณเต็มที่ขนาดนั้นเนาะ แต่บางท่านถ้าเกิดว่าคบหรือสานความสัมพันธ์กันอย่างจริงจังแล้วรู้สึกว่าเขาไม่ได้รู้สึกอะไรกับเราแล้วหรือเปล่ายังรู้สึกอยู่นะคะ ยังเป็น The Lovers อยู่ที่บ่งบอกถึงการที่ก็ยังรู้สึกว่าคุณเป็นคู่รักของเขาอยู่เหมือนกัน ขอให้เพิ่มอีกค่ะว่าเขารู้สึกยังไงกับชาวราศีเมษลัคนาเมษอีกเอ่ย สี่เหรียญนะคะ ยังเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่อยากจะปล่อยนะ ยังต้องการความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะ แต่ท่ามกลางบรรยากาศที่เป็นอยู่ในตอนนี้ก็ค่อนข้างจะวิตกกังวลแล้วก็ไม่ค่อยสบายใจเป็นไพ่ The Moon เนาะ เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงการที่เขาเองก็รู้สึกเหมือนอ่านสถานการณ์ไม่ออกเหมือนกันนะคะ บางท่านอาจจะคุยชาวราศีมีนลัคนามีนอาจจะไม่ค่อยแน่ใจว่าความสัมพันธ์นี้มันจะไปได้ไกลแค่ไหนนะคะ เป็นไพ่แปดไม้เท้า บางท่านอาจจะมีในส่วนของระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องเนาะ อาจจะอยากพบ อยากเจอ อยากพูด อยากคุย อยากไปหานะคะ แต่ว่าก็อาจจะยังติดปัญหาหรือเปล่า หรือว่ายังไม่ค่อยแน่ใจว่ามันจะเป็นไปได้ไหม หรือการพัฒนาความสัมพันธ์ก็อาจจะยังมีความคิดอยู่นะคะ แต่ว่าก็ยังไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวขอให้เพิ่มหน่อยว่า The Moon นี่กังวลอะไรนะคะ Chariot ค่ะ เหมือนยังดูสถานการณ์ไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะคะ อัศวินถือเหรียญด้วย อ๋อ เหมือนโฟกัสที่ความสับสนนะคะ แล้วก็คิดไปก่อนว่าจะต้องทำยังไง ต้องลงทุนอะไร คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะ คิดเยอะเหมือนกันนะคะ หรืออาจจะมีการบวกลบคูณหารค่อนข้างเยอะเหมือนกัน อะไรที่ทำไปแล้ว แล้วไม่ได้อะไรกลับมาก็เริ่มจะรู้สึกแผ่วนะคะ รู้สึกเหมือนควรจะไปต่อไหม หรือควรจะพอแล้ว หรือควรจะยังไงดีนะคะ คือเขาน่าจะรู้สึกว่าที่ผ่านมาเขาได้ลงทุนไปแล้วละ ลงทุนไปเยอะแล้วกับความสัมพันธ์เนาะ แต่ว่าเขาอาจจะรู้สึกว่าลงทุนไปแล้วก็ไม่ได้อะไรกลับมานะคะ ในตอนนี้ก็เลยมีความกังวล แต่ถ้าถามว่ายังรู้สึกกับคุณอยู่ไหม ก็ยังรู้สึกอยู่ ยังอยากจะไปต่ออยู่ไหม ก็ยังอยากจะไปต่ออยู่นะคะ บางท่านที่อยู่ห่างไกลก็ยังอยากพบเจอ บางท่านที่ไม่ได้คุยกันก็ยังอยากคุยกัน หรือบางท่านที่หยุดชะงักกันไป ก็ยังอยากจะไปต่ออยู่นะคะ ทีนี้แล้วเขาจะทำยังไงต่อไปกับความสัมพันธ์เอ่ย The Sun ค่ะ 9 เหรียญ เหมือนเขาจะยังอยู่ในพื้นที่ของเขาอยู่นะคะ ยังไม่ได้รู้สึกว่าจะออกตัวแรงอะไรมากมายขนาดนั้น แต่ว่าคุณจะรู้สึกได้ว่ามีเขาวนเวียนอยู่รอบๆตัวของคุณยังไม่ได้ไปไหนเนาะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะอีโก้แรงเหมือนกันนะคะ ถ้าในช่วงที่ผ่านมาไม่ได้เป็นแบบนั้น ในช่วงนี้อาจจะมีจุดหนึ่งที่ทำให้รู้สึกว่าเป็นแบบนั้นได้ เพราะเป็นไพ่9เหรียญเนาะ เหมือนคนที่อยู่นิ่งๆนะคะ แล้วก็พยายามจะปลุกความมั่นใจตัวเองขึ้นมา แต่ว่าถ้าไม่ได้พบไม่ได้เจอกันเลยก็มีความคิดถึงนะคะ อาจจะคอยแอบสืบแอบส่อง ถ้าส่องได้ก็แอบส่อง ถ้าส่องไม่ได้ก็เป็นความคิดถึงเนาะ ซึ่งพอ9เหรียญกับ1เหรียญมาเจอกันบวกกันแล้วได้10เหรียญ ก็มีความผูกพันกับคุณค่ะ มีความผูกพันอยู่ในนั้น มีความคิดถึงอยู่ในนั้นนะคะ ซึ่งพอมันหักลบกันมันจะเป็น8เหรียญ เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความรู้สึกที่ยังเหมือนเดิม เคยเป็นยังไงก็ยังเป็นแบบนั้น หรือเคยทำยังไงก็ยังทำแบบนั้นอยู่นะคะ แล้วเขาต้องการให้คุณทำยังไงเอ่ย เขาก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ว่าต้องการให้คุณทำยังไง บางทีก็อยากจะให้คุยอย่างชัดเจนหรือเปล่า หรือบางทีก็อาจจะกลัวความชัดเจนก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ คือหวานรู้สึกว่าตอนนี้เขาเหมือนคนที่ก็ไม่ได้คาดหวังว่าคุณจะต้องทำอะไรนะ ไพ่ใต้สำรับขึ้น8ถ้วย 8ถ้วยคือการหันหลังแล้วก็เดินจากไปนะคะ แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาจะไปจากคุณนะ แต่ว่า น่าจะเป็นลักษณะของการที่ไม่คาดหวังอะไรเลยดีกว่า ความสัมพันธ์นี้อาจจะเคยคาดหวังมาเยอะแล้วก็ได้เนาะ แต่ว่าความสัมพันธ์มันอาจจะไต่ระดับไปไม่ถึง เป็นเหตุที่ทำให้สุดท้ายแล้วใครสักคนหนึ่งต้องหันหลังแล้วเดินจากกันไป ในตอนนี้เขาก็เลยเลือกที่จะไม่ได้คาดหวังนะคะ ว่าอยากให้คุณทำอะไร หวานมองว่าเขาน่าจะโฟกัสมาที่ตัวเองมากกว่าว่าตอนนี้เขาอยากที่จะทำอะไร หรือว่า มันควรจะต้องเป็นยังไงกันแน่นะคะ ทีนี้แนวโน้มความสัมพันธ์หน่อยค่ะว่าจะเป็นยังไงต่อไปเอ่ย Empress เป็นไพ่คู่ของชาวราศีเมษและลัคนาเมษเลยนะคะ จริงๆแล้วผมมองว่าหลายท่านน่าจะมีความรู้สึกว่าคนคนนี้เหมือนเป็นคนที่ใช่ เหมือนเป็นคนที่สามารถเป็นตัวจริงได้ แต่ว่าน่าจะมีใครบางคนที่ยังรู้สึกไม่พร้อมหรือเปล่าเอ่ยเป็นไพ่ The Star บางท่านถ้าเคยทะเลาะกันถล่มกันมาแล้ว ในช่วงนี้อาจจะยังมีควันหลงนะคะ แล้วก็ยังต้องการเวลาในการซ่อมแซมเยียวยาความรู้สึกอยู่เนาะ ถ้าเคยทะเลาะกันถล่มกันระหว่างเรากับเขาก็อาจจะเป็นเรื่องราวระหว่างเรากับเขา แต่ว่าถ้าเคยอกหักผิดหวังเสียใจจากเรื่องราวของตัวเองกับคนอื่นอะไรเงี้ย ก็อาจจะต้องการเวลาในการซ่อมตัวเองก่อนเหมือนกันนะคะ 10 เหรียญ คือหวานรู้สึกว่าเวลาจะทำให้อะไรหลายๆอย่างชัดเจนมากขึ้นนะคะ ว่าคนคนนี้เป็นคนที่เรารู้สึกอุ่นใจ หรือว่ารู้สึกผูกพัน รู้สึกมั่นคงบ้างไหม อาจจะต้องให้เวลาในการคิดนะคะ ในการค่อยๆทำความเข้าใจกับตัวเอง แต่ทีนี้ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่8ถ้วยก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเวลาที่จะสามารถเข้าใจได้จะนานไหม เพราะว่า เหมือนพร้อมหนีตลอดเวลาหรือเปล่าเอ่ย อาจจะเป็นคุณหรืออาจจะเป็นเขาอะนะคะ เป็นลักษณะของการที่ตอนนี้ไม่อยากจะคาดหวังเยอะ เพราะว่าอาจจะเคยคาดหวังไปเยอะ แล้วมันก็อาจจะเจ็บหนักก็ได้ อาจจะคาดหวังกับคุณ หรือคุณอาจจะคาดหวังกับเขา หรืออาจจะคาดหวังจากอดีตที่ผ่านมา ตอนนี้ก็เลยอยากจะอยู่ในจุดที่ดูปลอดภัยที่สุดนะคะ ขอนึกไปให้ The Empress หน่อย The Empress คืออะไรเอ่ย แต่ถ้าบางความสัมพันธ์ใครสักคนหนึ่งมีคู่อยู่แล้ว หรือมีตัวจริงอยู่แล้ว รู้สึกว่า นั่นก็น่าจะ ยังเป็นสิ่งนั้นอยู่นะคะ แต่ถ้าใครที่เป็นตัวจริงของกันและกัน รู้สึกว่าความเป็นตัวจริงที่เคยเป็นก็ยังเป็นอยู่ในตอนนี้เนาะ ต่อให้ทะเลาะกันหรือมีปัญหากันก็ยังรู้สึกว่าคนคนนี้ยังเป็นตัวจริง ยังเป็นคนที่ใช่อยู่นะคะ เด็กถือถ้วย คือหวานรู้สึกว่ารู้ว่าคนคนนี้เป็นคนที่ใช่ แต่ว่าก็ ไม่กล้าคาดหวังเยอะนะคะ แต่ถามว่ารอไหมก็รอนะ รอคอยโอกาส รอคอยปาฏิหาริย์ รอคอยการติดต่อสื่อสารอยู่นะคะ ใครที่ในช่วงนี้ทำตัวนิ่งๆ เหมือนคนที่ก็ไม่ได้รู้สึกรู้สาอะไร หรือว่าวางตัวดีแบบควบคุมจัดการตัวเองได้ดี ลึกๆในใจอาจจะเป็นเพราะว่าไม่อยากจะคาดหวังเยอะก็ได้นะคะ ก็เลยกลับมาจัดระบบตัวเองใหม่เนาะ แต่ถ้าถามว่ายังมีความคาดหวังอยู่ไหม ยังต้องการการติดต่อสื่อสารอยู่ไหม หรือว่ายังอยากได้รับปาฏิหาริย์อยู่ไหม ก็ยังอยากได้รับอยู่นะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ที่ดูรู้สึกว่าหลายท่านยังคงนิ่งอยู่นะ แต่ว่าความรู้สึกในใจหวั่นว่ายังไม่ได้เจือจางไป ยังมีความห่วงใยหรือว่ายังมีความมั่นคงอยู่ในนั้นอยู่นะคะ10 ดาบด้วย อาจจะเพราะเจ็บมาหนักหรือเปล่า ก็เลยพยายามที่จะป้องกันตัวเองเนาะ สำหรับคนที่ไม่ได้คุยกันเลย มีโอกาสที่จะได้คุยกันไหม เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ เอามาดูกัน โอ้ ยังค่อนข้างยากอยู่นะคะ ไม่ได้ถึงกับไม่มีความเป็นไปได้ แต่ว่ารู้สึกว่าค่อนข้างยาก เพราะว่าที่ผ่านมาอาจจะค่อนข้างหนักเลยแหละ ไพ่ขึ้น5ดาบนะคะ เป็นความรู้สึกถอดใจ แล้วก็ไม่อยากจะพยายามอะไรแล้วนะคะ อาจจะรู้สึกว่าที่ผ่านมาทำดีที่สุดแล้ว ใครที่เคยพยายามทักก่อน คุยก่อน เข้าหาก่อน อาจจะอยู่ในจุดที่รู้สึกว่าพอเถอะ พอกันทีนะคะ เพราะว่าไพ่ The Tower มันคงจะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เสียความรู้สึกก็เลย ต่อให้จะคิดถึงหรืออยากคุยแค่ไหนก็เลยที่จะเก็บเอาไว้ในใจมากกว่านะคะ แต่ถ้าถามว่ายังมีโอกาสที่จะคุยกันได้อยู่ไหม ผมรู้สึกว่ามันยังมีโอกาสแหละค่ะ เป็นไพ่เด็กทั้งคู่เลยนะคะ จริงๆแล้วความรู้สึกที่อยากไปต่อมันยังมี ความรู้สึกที่อยากคุยกันอยู่มันก็ยังมี แต่ว่ามันเป็นไพ่เด็ก มันเลยเป็นลักษณะของการเก็บเอาไว้ในใจมากกว่า ยังไม่ได้แบบฮึกเหิมที่จะลุกขึ้นมาทำเป็นเรื่องเป็นราวขนาดนั้น เพราะฉะนั้นใครที่ไม่ได้คุยกันมานานแล้ว หวานยังไม่ได้เห็นการสื่อสารนะคะ ก็อาจจะใช้เวลาสักระยะหนึ่งเนาะแต่ต้องบอกก่อนว่าเราไม่สามารถดูไพ่วันนี้แหละรู้ไปจนตลอดชีวิตของเราได้มันเป็นไปไม่ได้นะคะ ก็อาจจะมีโอกาสได้ติดต่อสื่อสารกันในวันใดวันหนึ่ง ถ้าใจยังรู้สึกว่ายังอยากจะคุยอยู่ ถ้ามีแรงผลักมากพออาจจะทำให้ใครบางคนก้าวออกมาจากพื้นที่ของตัวเอง แล้วก็มาพยายามสื่อสารมากขึ้นก็ได้ แต่เท่าที่ดูในวันนี้ก็ยังดูค่อนข้างนิ่งอยู่นะคะ คำแนะนำหน่อยละกันค่ะให้กับชาวราศีเมษและลัคนาเมษเนาะ แต่ใครที่มีปัญหากันอยู่รู้สึกว่าน่าจะยังจูนกันได้อยู่นะ แต่ว่าอาจจะต้องให้พื้นที่ให้เวลากับคนที่ยังมีบาดแผลอยู่เหมือนกันนะคะ คุณไม่จำเป็นต้องเร่งรีบนะ ทุกอย่างจะมาเมื่อถึงเวลาค่ะชาวราศีเมษและลัคนาเมษ คุณคือของขวัญและบทเรียนในชีวิตของใครบางคนนะคะ อย่ากลัวการเริ่มต้นใหม่ทุกครั้งคือโอกาสนะ อย่าเปรียบเทียบทางเดินของคุณกับใครนะคะ แล้วก็คุณไม่ได้สูญเสียอะไรไปเลยค่ะ นอกจากสิ่งที่ไม่ใช่ของคุณเนาะ ในคำแนะนำจากไพ่ ถ้าในตอนนี้สถานการณ์มันดูจะยังไม่ค่อยมีทางออก หวั่นว่าไพ่คงอยากจะบอกว่าก็ปล่อยไปนะคะ ยังไม่ต้องเร่งรีบอะไรมากมายขนาดนั้น หวานมีความรู้สึกว่าในช่วงที่ผ่านมาชาวราศีเมษอาจจะค่อนข้างจริงจัง หรือว่ายึดติด หรือว่าเร่งสปีด หรือพยายามทำทุกอย่างค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ ไพ่ขึ้นเก้าไม้เท้า แต่ว่าในตอนนี้หวานรู้สึกว่าหลายท่านเริ่มที่จะนิ่งมากขึ้น แล้วก็ปล่อยให้มันเป็นไปมากขึ้น ซึ่งก็ค่อนข้างที่จะเข้ากับไพ่ที่ออกมาในวันนี้นะคะ ก็ปล่อยให้มันเป็นไป อะไรทำได้ก็ทำ อะไรที่ทำไม่ได้ก็ปล่อยไปก่อนเนาะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วคนที่ต้องเรียนรู้จากเรื่องนี้ไม่ใช่แค่คุณคนเดียว เป็นเขาคนนั้นเหมือนกันนะคะ วันหนึ่งเขาก็จะได้รู้ค่ะว่าสุดท้ายแล้วคุณคือคนที่ใช่ หรือเป็นคนที่แค่เดินผ่านมาเฉยๆ อย่างที่บอกนะคะว่าคุณคือบทเรียนและของขวัญในชีวิตของใครบางคนเหมือนกัน ถ้าความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่มีอะไรบางอย่างที่เชื่อมโยงซึ่งกันและกันในพื้นดวง หรือมีอะไรบางอย่างที่ตอบโจทย์ทางจิตวิญญาณ สุดท้ายแล้วคุณจะเป็นของขวัญสำหรับเขา เพราะว่าเขาจะรู้สึกตัวได้นะคะ ว่าคุณคือคนที่มีคุณค่าสำหรับเขามากๆ แต่ถ้าสุดท้ายแล้ว มันไม่ได้มีอะไรอยู่ในนั้น คุณเป็นแค่บทเรียนหนึ่งที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเขา หรือเขาเป็นแค่บทเรียนหนึ่งที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของคุณ วันหนึ่งก็จะได้เรียนรู้ แล้วก็จะได้รู้สึกว่าโอเค นี่ไม่ใช่สิ่งที่ต้องการ คือสิ่งที่ควรที่จะปลดปล่อยออกไปมากกว่านะคะ อย่ากลัวการเริ่มต้นใหม่ค่ะ ทุกครั้งคือโอกาสนะ การที่เราจบกับใครบางคนไม่ได้แปลว่าเราจะไม่มีใครเข้ามาอีกแล้ว เราก็จะเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆ ตามจังหวะของเวลา แล้วก็ประสบการณ์ที่เราพบเจอเนาะ บางคนผ่านเข้ามาให้เราได้เรียนรู้เพื่อที่จะเติบโตมากขึ้นนะคะ เพื่อที่เราจะได้ไปเจอกับคู่แท้ใครสักคนที่เราสามารถอยู่กับเขาได้โดยที่เราสามารถเป็นตัวของตัวเองได้เต็มที่ด้วยเช่นกัน ก็อย่าเปรียบเทียบทางเดินของคุณกับใคร เส้นทางของคุณถูกลิขิตเอาไว้แล้วค่ะในพื้นดวงชะตาของคุณ เพราะฉะนั้นต่อให้ใครเจอความรักแบบไหน ไม่ว่าจะสุขหรือว่าทุกข์นั่นคือเรื่องของเขา โฟกัสที่ตัวเองก็พอนะคะ คุณไม่ได้สูญเสียอะไรไปเลยนอกจากสิ่งที่ไม่ใช่ของคุณ อย่างที่บอกนะคะว่าถ้าสุดท้ายแล้วในแรงดึงดูดระหว่างคุณกับเขามันไม่มากพอ ถ้าเขาไม่ใช่สุดท้ายเขาก็ต้องไปอยู่ดี ต่อให้จะยื้อนานแค่ไหนยังไงก็ต้องไปอยู่ดีนะคะ แต่ว่าถ้าเขาเป็นคนที่ใช่ยังไงก็จะได้วนกลับมาอีกครั้ง สิ่งที่คุณสูญเสียไป อาจจะไม่ได้ยิ่งใหญ่เท่ากับสิ่งที่คุณจะได้เจอหลังจากนี้ก็ได้นะคะ โอเคค่ะชาวราศีเมษลัคนาเมษและนี่คือแนวโน้มความรักความสัมพันธ์พวกคุณในช่วงเดือนมกราคมนี้นะคะ สวัสดีปีใหม่ให้กับทุกๆคนนะ ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีสำหรับชาวราศีเมษแล้วก็ชาวสองทุกท่าน ยังไงก็ขอให้มีพลังงานดีๆเข้ามานะคะ เรื่องราวสลับฝั่งกันได้นะ เป็นการอ่านทั่วไปนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างอาจจะไม่เกิดขึ้นกับใครเลยก็ได้ และถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์คุยกันข้างล่างนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย